ความเชื่อมั่นนะครับไม่มีเหลือนะ FC ตอนนี้นะ จะเชื่อถือยังไงได้ถูกไหมนะมันเชื่อถือไม่ได้แล้ว นี่แหละนะครับ FC ก็ดูกันต่อไปแหละนะ ว่าเขาจะไปได้กี่น้ำเขาบอกว่าไม่เกิน10 วันเห็นเขาว่าอย่างนั้น ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะเกินหรือไม่ยังไง แต่แรงกดดันมหาศาลนะจะบอกไว้เลยคราวนี้ใครที่ร่วมรัฐบาลตอนนี้นะแรงกดดันเยอะมาก นะ แต่ละพรรคนะครับที่ร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนี้ก็โอ้โหนะครับประชุมพรรคกันด่วนเลยนะ <laughs> นะประชุมพรรคกันเต็มที่เลยโอ้โหนัดประชุมกันเลยด่วนเลยว่าจะเอายังไง นะตอนนี้จะเอากันยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เห็นไหม คุณวันเพ็ญนะครับสวัสดีครับผมมากดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม จะไปต่อหรือพอแค่นี้ บางคนก็บอกประชุมด่วนประชุมด่วน วันนี้นะ ประชุมด่วนแต่เมื่อคืนแล้ว แต่งงๆเหมือนกันว่าประชุมด่วน ทำไมประชุมด่วนตอน 5 โมงเย็นวะเนี่ย <laughs> อะ เอ้ยประชุมด่วน 5 โมงเย็นมันใช่เหรอถูกไหมล่ะจริงๆมันต้อง 8 โมงเช้า 7 โมงเช้านู่นประชุมด่วนก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหม ประชุมด่วน 5 โมงเย็น FC นะ <laughs> มันด่วนตรงไหนวะเนี่ย บอกประชุมด่วน ประชุมด่วน 5 โมงเย็น มันไม่ใช่ด่วนแล้วแบบนั้นน่ะมันเกือบวันแล้วน่ะมันเป็นวันแล้วอ่ะ มันเป็นวันแล้ว ไม่ด่วนแล้วแบบนั้นน่ะ เห็นไหม FC นะ ตอนนี้ก็ พรรคร่วมรัฐบาลก็ ใจก็บางคนก็ยังไม่พูดไม่จามนะยังสงบสงบคือเฉยๆอ่ะคือ รอดูท่าทีก็มี เห็นไหมท่าทีเฮ้ย ลองอีกสักหน่อยนะค่อยตัดสินใจนะลองอีกสักนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยดูที่ว่าลมจะพัดไปทิศทางไหนเห็นไหม มันก็ไม่แน่ใจไงว่า จะไปหรือจะมาดีวะจะอยู่หรือจะไป อยู่ก็ และรับแรงกดดันแน่นอน ประชาชนก็โอ้โหเฮลกันเต็มที่ นะครับแรงกดดันมีเยอะ นะตอนนี้ก็สถานการณ์ รัฐบาลก็งอนแง่นเอาพูดง่ายๆนะงอนแง่นเต็มทีแล้วล่ะ เราก็ได้ลุ้นว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่า ตั้งแต่คลิปหลุดมาเนี่ยบอกตรงว่าความไว้วางใจรัฐบาลมันไม่มีเลย มันไม่มี ขนาดลับหลังเขายังพูดอย่างนั้นนะ FC แล้วเขาจะไปพูดกันยังไงอีกอะ ถามหน่อยนะ FC นะเขาจะไปพูดยังไงต่ออีก ถ้าเราไม่รู้ นะเขาคุยกันลับหลังเราไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง ใช่ไหม เราไม่รู้ เห็นไหม เราไม่รู้หรอกว่าเขาคุยเรื่องราวอะไรกันมั่งเขาจะไป รับปากกันนะครับว่า จะยังไงนะครับจะเป็นยังไงแบบไหนจะเอาอะไรกันแน่จะให้อะไรเขาไปบ้าง ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณเกรงใจไปแล้วไง ตอนนี้คุณจะมาโอ้โห นะ มา action ตอนนี้นะ action เต็มที่อ่ะตอนนี้โอ้ไม่ยอมเขมรอย่างงู้นอย่างนี้ เสียงแข็งขึ้นมา เสียงแข็งขึ้นมาเพราะอะไร คลิปมันหลุดไงนะถ้าคลิปไม่หลุดคุณก็ยังทำตัวเหมือนเดิม นิ่มๆ จะนิ่มๆอยู่เหมือนเดิมนะนี่แหละคือประเด็น FC ถ้าคลิปไม่หลุดคุณก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ครั้นี้คลิปหลุดเนี่ยจำเป็นต้องออก action มานะจำเป็นต้องออก acting แล้ว จะต้องแสดงพลังให้ประชาชนเห็นว่าเฮ้ยฉันอยู่ฝั่งนี้อยู่นะยังไม่ไปนะ ที่พูดไปน่ะ มันก็แค่เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคเฉยๆ <laughs> เทคนิคในการพูด เห็นไหม โอ้โหไม่มีใครเขาเชื่อถือแล้ว FC ไม่มีใครเขาการันตีเขา ไม่กล้าไว้วางใจแล้วล่ะ ยอมไม่ได้ FC นะบอกตรงๆว่ายอมไม่ได้ ก็ว่ากันไปนะเรื่องนั้นนะครับนะ วันนี้นะครับ FC นะ วันนี้ก็เห็นป้าแกออกมาพูดนะครับเรื่อง การป่วยของ จิ๊กโก๋นะครับ เรื่องการป่วยของจิ๊กโก๋ว่ารู้สึกว่า เห็น FC ไปคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่ช่องแกเนาะเวลาแกขึ้น ไลฟ์หรือทำคลิปอ่ะ ก็ถามว่า รู้หรือเปล่านะครับว่าจิ๊กโก๋ป่วยนะครับว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ถามไถ่กันหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะ ก็เห็นว่า ไม่ได้อะไรไงไม่ได้คุยไม่ได้พูดถึงไงเขาก็เลย กระทุ้งถามนะครับ ก็เลยวันนี้ป้าแกก็เลย ออกคลิปมาคลิปหนึ่งนะครับว่า เขาได้โทรไปถามแล้ว ได้โทรไปถามแล้วว่า จิ๊กโก๋ก็นะครับเส้นประสาทเหมือนเพื่อนแอดเลยนะเป็นแบบนี้เหมือนเพื่อนแอดเลย ตอนแรกนี่โหปากเบี้ยวไปข้างปากนี่จะเบี้ยวไปเลยก็คือเส้นประสาท นะครับเส้นประสาท อักเสบ มันก็จะเป็นซีกหนึ่งอ่ะ เป็นซีกหนึ่งแล้วก็คราวนี้ก็ ต้องไปหาหมอนะครับไปรักษาไปกินยาพวก เส้นประสาทนะ เพื่อนแอดเคยเป็นอยู่นะครับ ไอคนที่ว่า โอนตังให้เด็กนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละมันเป็น แต่ดีนี้มันหายแล้วนะ มันหายแล้วมันก็ไปหาหมอไปอะไรแหละ แล้วก็ไป กายภาพบำบัดไปใช้ไฟช็อต นะไปใช้ไฟกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแอดเห็นไปทำกายภาพบำบัดอยู่ แต่ว่ามันก็ทำงานได้ แต่ว่ามันเป็นแค่หน้าเฉยๆเป็นแค่ช่วงหน้าเฉยว่ามันเป็นซีกหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้ารักษาได้ไวหรืออะไรมันก็คงไม่มีปัญหานะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้จิ๊กโก๋นะครับว่าขอให้หายเร็วๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า เราก็อยู่ด้วยกันอยู่เนาะก็ พูดคุยกันอยู่อะไรกันอยู่นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ FC นะก็เห็น เพราะว่า ถ้าไม่เห็นป้า นะครับหรือขึ้นพูดเรื่องนี้นะ FC ก็จะไปกระทุ้งถามนะครับว่ารู้หรือเปล่านะว่าป่วยนู่นนี่นั่นถามไถ่กันไหมอะไรไหมก็จะถามอย่างนี้นะ อาจจะด้วยความเป็นห่วงละ เขาก็เลยถามขึ้นมานะ ก็ธรรมดานะการเจ็บป่วยมันไม่แน่นอนนะครับ FC นะไม่แน่นอน เพราะว่ามันก็เจ็บป่วยกันได้ นะเจ็บป่วยกันได้ ทุกคนก็มีโอกาสได้เจ็บป่วยนะเรื่องนี้ แล้วก็ มันไม่แน่นอนมันไม่เลือกหรอกว่า อายุเท่าไหร่ยังไงนะถ้าเจ็บป่วยมันก็เจ็บป่วย ห้ามไม่ได้นะครับห้ามไม่ได้แต่ละคน คนนู้นเจ็บมั่งคนนี้เจ็บมั่งก็ห้ามกันไม่ได้แต่ครั้นี้ว่า ในเมื่อเจ็บแล้วก็ถามไถ่กันแหละ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็ ส่งกำลังใจให้เฉยๆนะครับแต่ทางนู้นเขาก็ไม่อยากจะออกคลิปออกอะไรนะเขาก็เฉยๆเขายัง รักษาตัวเองได้อยู่ รักษาตัวเองได้อยู่ก็คือ อาจจะต้องกินยานะครับกินยาแล้วก็ไปตรวจเช็คอยู่บ่อยๆว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับยังไม่ถึงว่า เดินเหินไปไหนไม่ได้นะครับก็ยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิมแหละแต่ว่า หน้าตาอาจจะผิดรูปไปหน่อยหนึ่งเหมือนเพื่อนแอดเลยที่เป็นแบบนี้ คล้ายๆกันแบบนี้เลย จะว่ากินแอลกอฮอล์ก็ไม่น่าใช่หรอกนะครับมันไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวหรอกคนมันจะเป็น FC มันมีโอกาสเป็นได้อยู่แล้วนะครับเส้นประสาทนะครับเส้นประสาทมันอักเสบ มันก็เลย เกิดการเบี้ยวนะครับเกิดการเบี้ยวโครงหน้าเกิดการเบี้ยวขึ้นมานะ บิดขึ้นมาเบี้ยวขึ้นมาก็เลย ก็ต้อง ไปหาหมอแล้วก็รักษากันไปนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ส่วนป้าดาแกก็ยังรักษาอยู่นะครับก็ยังกินยากินอะไรอยู่ ก็ถือว่า ไม่เป็นอะไรมากนะครับไม่เป็นอะไรมาก ก็ยังให้กำลังใจกันอยู่นะเรื่องนี้นะครับ คุณวันเพ็ญนะครับคุณปิ่นทวนนะครับสวัสดีคุณสิริ วิมลนะครับสวัสดีครับผม ก็เข้ามาสู่เรื่อง4กนะครับเข้ามาสู่เรื่อง4กว่า ได้ข่าวว่า เจ้าแม่นะครับ ไม่จ่ายเงินที่เหลือนะครับนะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ FC นะ <laughs> ในเมื่อที่เขาก็ไม่ได้ไงเขาจะไปจ่ายทำไมใช่ไหมล่ะ เขาไม่ได้ไงเขาจ่ายแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ พูดถึงใคร พูดถึงใครล่ะ พูดถึงคนป่วยเหรอ คุณปิ่นทวน พูดถึงคนป่วยใช่ไหม คนป่วยก็จิ๊กโก๋ไง วันนี้ป้าแกก็ออกทำคลิปออกมาพูดแล้วว่า แกโทรไปถามแล้วว่าไม่เป็นอะไร โทรไปถามอาการแล้วล่ะว่าไม่เป็นอะไร ก็เป็นแค่ เส้นประสาทอักเสบแค่นั้นเองนะไอ้ก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเพื่อนแอดเคยเป็น เนี่ยไอ้เรื่องโรคนี้แหละเคยเป็นอยู่ แล้วก็มันจะทำให้หน้าเนี่ยผิดรูปไปหน่อยปากก็จะเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็รักษาหายแล้วมันก็รักษาอยู่หลายเดือนอยู่นะ น่าจะสองเดือน เดือน2 เดือนหรือยังไงเนี่ยจำไม่ได้มันนานแล้วล่ะนะมันนานแล้ว มันก็เป็นไปพักนึงอ่ะ เป็นไปพักแต่มันก็ทำงานได้อยู่ปกตินะทำงานปกติเลย ไม่ได้มีอะไรเลยก็ยังทำงานได้แต่ว่าโครงหน้ามันเปลี่ยนแค่นั้นเองก็กินยาไปอะไรไป ก็ อีกไม่นานก็หายนะแอดว่านะ ถ้าเราดูแลกันอะไรกันเนี่ยแล้วก็กินยาเนี่ยมันก็ช่วยได้แล้วก็ไป กายภาพบำบัด แค่นั้นแหละก็น่าจะโอเคดีขึ้นแหละ ก็เห็นแกพูดถึงนะครับพูดถึงว่า เพราะว่า FC ไปถามนะครับไปถามป้า ว่ารู้ไหมนะครับว่าจิ๊กโก๋ป่วยนู่นนี่นั่นก็ไปถามบ่อยๆเขาก็เลยต้อง ทำคลิปพูดนะครับ ว่าแกก็โทรไปถามแล้วนะครับโทรไปถามแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มันก็ต้องถามไถ่แหละถ้าเรารู้นะถ้าไม่รู้มันก็แล้วไปไง เพราะว่าทางนู้นเขาไม่ได้ออกข่าวออกอะไรเลยเขาก็เงียบๆไป ไม่พูดถึงไม่ออกข่าวไม่อะไรเลยก็อยู่นิ่งๆเฉยๆไป เราก็ไม่ได้รู้นะครับไม่ได้รู้เลยถ้าไม่มีข่าวมาบอกเราก็ไม่รู้ เห็นไหม พอได้ข่าวเราก็ต้องคุยกันแหละต้องพูดถึงเป็นเรื่องธรรมดา FC นะอย่าไปซีเรียสมันนะครับเรื่องนั้นก็เรื่องเจ็บป่วยนะ ก็โอเคนะครับเรื่องนั้นก็ผ่านไปเนาะ ก็มาสู่ซึ่งเรื่อง4กนะครับว่า เจ้าของที่เดิมนะครับเขาอยากจะได้เงินนะที่เหลืออยู่นะครับอยากจะได้เงินที่เหลืออยู่ กับเจ้าแม่ แต่คราวนี้ว่าเจ้าแม่ก็ ไม่มีให้ นะ พูดง่ายๆว่า จะไปบอกจะไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้อีก FC จะไปแจ้งตำรวจว่าเนี่ย ขานี้ก็ติดหนี้อยู่นะยังเหลืออยู่นะ ไปแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ผิดอีก เพราะสิ่งที่ซื้อขายเนี่ยมันไม่ถูกด้วยกฎหมายอยู่แล้ว FC เหมือนเราซื้อหวยใต้ดิน เหมือนกัน เวลาเราถูกแล้วเจ้าหนี้ไอ้ เจ้ามือมันโกงเจ้ามือมันโกงเราไปแจ้งตำรวจได้ไหมไม่ได้ครับ FC นะ <laughs> แต่บางคนก็มีนะมีแจ้งตำรวจเหมือนกันเขาก็ยอมโดนปรับอ่ะ ยอมโดนปรับว่า เขาซื้อหวยแล้วโดนเจ้ามือโกงไปเจ้ามือไม่จ่ายเพราะมันโดนถูกกันเยอะไง คนแทงก็ไปแจ้งตำรวจนะตำรวจก็ไปเล่นเจ้ามือเหมือนกัน เล่นเจ้ามือด้วย แล้วก็เล่นคนแทงด้วยนะคนไปแจ้งก็เล่นด้วยถูกปรับไปล่ะ เขาบอกว่าไหนๆก็ถูกปรับแล้วก็ไม่ว่าหรอกเขาจะได้ ให้รู้ไงว่าไอ้นี่มันเป็นเจ้าแล้วมันโกง นะ จะไปไหนเหรอ เรื่องอะไรนะครับคุณมนตรีจะไปไหนไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหน คือเขาไม่ให้นะ FC นะเขาไม่ให้เพราะว่าเงินที่จ่ายไปนะครับ ก็เหลือครึ่งนึงอ่ะประมาณนั้นอ่ะ นะหรือ เศษ1/3หรือยังไงเนี่ย FC นะครับ แล้วเขาก็ไม่ให้เลย